สวัสดีครับ ช่างออโต้จากบริษัทไอด้าอิเล็กทรอนิกส์นะครับ วันนี้จะมาแนะนำการใช้งานรุ่น ที เอ สองหนึ่งศูนย์ นะครับ วันนี้จะมาสอนการตั้งเวลาปัจจุบันนะครับ กดเมนูครับ ลูกศรลง สี่ ครั้งครับ สังเกตช่องเล็กเลข สี่ ครับ ช่องใหญ่ Time ครับ กดโอเคครับผม วันที่สอนเป็นวันที่ ยี่สิบสี่ เดือน เก้า ปี สองพันสิบแปด ครับ เป็นวันจันทร์ครับ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีครับ ดี ที คือวันที่ครับ สามารถปรับได้ด้วยลูกศรขึ้นลงนะครับผม เอ็น โอ คือเดือนครับ ตัวกระพริบคือเดือนที่จะใช้งานครับผม วาย อี คือปีครับ ปี สองพันสิบแปด ครับ ดี วาย คือวันที่ครับผม วันนี้เป็นวันจันทร์นะครับ เอ็น โอ ครับ เอช เอช คือชั่วโมงเริ่มนะครับผม ขณะนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาครับ เอ็น เอ็น คือนาทีครับ ตอนนี้ สามสิบหก นาทีครับ เอส เอส คือวินาทีครับ สิบเจ็ด วินาที ครับ กดโอเคครับผม หลังจากนี้จะเป็นการเสร็จสิ้นการตั้งเวลาปัจจุบันนะครับ ขอบคุณครับ